ครับแฟนบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound หนึ่งหนึ่ง วันครับเช้าพรุ่งนี้นี่ NBA แข่งกันอยู่ สอง เกมนะครับเริ่มตั้งแต่หกโมงเช้าก็เป็นศึกของ Indiana Pacers ที่จะไปเยือนคลีฟแลนด์คาเวเลียร์บ้าง ที่ผ่านมานั้นเพเซอร์สู้แต้มต่อนั้นก็ได้ หก เสียไป สาม ผลงานจริงชนะ เจ็ด แพ้ สอง ส่วนแคาวาเลียร์เนี่ยสู้แต้มต่อได้ สี่ เสีย สี่ ผลงานจริงชนะ ห้า แล้วก็แพ้ไป สาม นะครับโดยล่าสุดเนี่ยแคาวาเลียร์ตกเป็นรองอยู่ หนึ่งต่อสาม เกม ในซีรีส์ที่ Best of Seven นะครับ ใครถึง สี่ เกมก่อน พวกเขานั้นไปโดนเพเซอร์ทุบเกมที่แล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าต่อหนึ่งร้อยเก้า โดยเกมมันขาดตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับ เพราะว่าไปพังควอเตอร์ที่ สอง โดนทางเพเซอร์นั้นสอย สี่สิบสองต่อสิบหก ช่องว่างไปไกลสุดถึง สี่สิบสี่ แต้ม ครึ่งแรก แปดสิบ สามสิบเก้า มันก็เลยทำให้มันไม่ต้องเล่นกันเลยครับ ครึ่งหลัง ปาสกาลเซียคัมนั้นลงไป ยี่สิบเอ็ด นาที ยี่สิบเอ็ด คะแนนทาริสฮาลิเบิร์ตก็ยังเครื่องไม่ติดนะ เพราะว่าได้แค่ สิบเอ็ด แต้มเอง แล้วก็ฟากของผู้แพ้เนี่ยดูแรนมิเชลเนี่ยบอกว่าปวดข้อเท้านะครับ แล้วก็ไม่แข่งครึ่งหลัง ตอนนี้ทีมก็ยังบอกว่ายังต้องไปลุ้นหน้างานกันอยู่ ส่วนดาริสการ์แลนด์ทำไป ยี่สิบเอ็ด แต้ม ก็ได้ลงเคาะสนิมมากขึ้น แต่หลายๆคนก็ยังประเมินว่าอาการและก็ร่างกายของเขายังไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ การชูตของคลีฟแลนด์นัดที่แล้วนั้น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ขณะที่เพเซอร์นั้นยิงลงไป ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วน สาม แต้มพอๆกัน เพเซอร์ยิงลงมากกว่า สิบห้าต่อสิบสี่ ลูก แต่มันทรงเกมมันก็ต้องทิ้งไปแล้วครับ เพราะมันขาดลอยเกินไป ปีนี้คลีฟแลนด์เนี่ยถือว่าสู้กับแต้มต่อนั้นดีสุดเป็นอันดับสองลีกนะครับ เป็นรองก็เพียงแค่ทันเดอร์แค่นั้นเอง แต่ตอนนี้มิเชลเองก็ร่างกายกรอบละ แม้ว่า สาม เกมที่ผ่านมาทีมเขาเนี่ยเขาเนี่ยเป็นคนที่ทำสกอร์เนี่ยอย่างน้อย สามสิบสาม แต้มทั้งหมดเลย แต่ทีมนั้นแพ้ไป สอง นะครับ แล้วพอเกมที่ สี่ เนี่ยทางเหมือนกับเพเซอร์เนี่ยแกะการป้องกันแบบ สามสอง โซนของคลีฟแลนด์ได้สำเร็จ และเพเซอร์จุดเด่นก็อย่างที่บอกนะครับ มันมีตัวสลับหน้าขึ้นมาได้ตลอดเวลา ทำให้ร่างกายนั้นดูไม่กรอบ ราคาเนี่ยมันประมาณ แปด แต้มที่คลีฟแลนด์เหนือกว่า หรือว่า เจ็ด คะแนนครึ่งเนี่ย ก็แสดงว่ามิเชลน่าจะไหวนะ แล้วก็การแลนเองถึงแม้จะลงได้ แต่ผมก็ยังคิดว่าร่างกายของเขานั้นประมาณอย่างดีก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ปีนี้เพเซอร์ในฐานะบาสรองนั้น กินบาสรองนอกบ้านเลยนะครับ กินมา สิบห้า เสียไปแค่ สิบ แล้วเคยบุกชนะคลีฟแลนด์มา สอง เกม แล้วตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคมพวกเขาเป็นบาสรองที่ดีมาก กินมา แปด เสียแค่ สาม หนนะ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ เวลาที่คลีฟแลนด์นั้นเปิดบ้านเจออินเดียนาแปดนัดหลังเนี่ยเจ๊งแต้มไปถึง เจ็ด เพราะฉะนั้นคู่นี้ผมจะชอบเพเซอร์ที่บวก แปด นะครับ ส่วนคู่ แปดโมงครึ่งเดี๋ยวนักเก็ตไปเยือน โอ เค ซี ทันเดอร์ ที่ผ่านมานั้นนักเก็ตสู้แต้มต่อกับผลงานจริงได้ หก เสีย ห้า ขณะที่ทันเดอร์นั้นสู้แต้มต่อได้แค่ สาม เสียไป ห้า ผลงานจริงชนะ หก แพ้ สอง นะครับ ตอนนี้ซีรีส์เสมอกัน สอง เท่า นัดที่แล้วนั้นทันเดอร์เกือบตายเหมือนกันนะครับ มาเร่งเครื่องควอเตอร์สุดท้าย บุกชนะ เก้าสิบสอง ต่อ แปดสิบเจ็ด แต่ก็ยังเจ๊งแต้มที่ลบ หกจุดห้า บุดหวิดนะเพราะว่าในตอนที่เหลือ ยี่สิบ วินาทียังนำอยู่ เจ็ด อยู่เลยนะครับ ตัว top score ของเดนเวอร์คือนิโคเลโยกิชทำไป ยี่สิบเจ็ด คะแนน แต่แกชู้ตไม่แม่นเนี่ยสามเกมหลังนะครับ ประมาณสัก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง แล้วตัวอื่นๆเนี่ยเริ่มร่วงและเซลเวสบุกก็ฟอร์มห่วย ไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์มีเพียงแค่ สาม แต้มเอง แต่ ปัญหาการเจ็บไหล่เนี่ยน่าจะส่งผลอยู่พอสมควร ทีมออกสตาร์ไม่ดีได้แค่ แปด แต้ม quarter แรก แล้วก็ quarter ที่ สาม เครื่องติดขึ้นมาเป็นฝ่ายนำแต่ก็มาเครื่องดับ quarter สุดท้าย ไปแพ้ quarter สุดท้ายใน ยี่สิบเก้า ต่อ สิบแปด นะครับ ก็เลย ทำให้ซีรีส์นั้นเป็น สอง เท่า เชกิจัสอเล็กซานเดอร์ของ โอ เค ซี นั้นทำมากสุดของฝั่ง Thunder นะครับ ยี่สิบห้า คะแนน แล้วก็จะมีตัวช่วยคราวนี้เป็นอารอนวิกกินกับคาสันวอลเลส ปีนี้ก็อย่างที่บอกเอาไว้นะครับว่า Thunder นั้นสู้แต้มต่อดีมาก แต่ราคามันแพงโหแพงเหลือเกินนะครับ ประมาณ สิบ คะแนน สิบ คะแนนครึ่งแบบนี้มันหยามโยคิชแล้วก็นักเกสเกินไป แน่นอนว่าโยคิชเหมือนกรอบแล้วก็ฟอร์มดูห่วย แต่ผมว่าพลังฮึดของแกมันยังมีนะครับ ประสบการณ์การเป็นแชมป์เดนเวอร์ก็ถือว่าไม่กระจอกละแล้วก็ในการแข่งซีรีส์เนี้ยเดนเวอร์กินแต้มมา สาม จาก สี่ เกมนะครับ แล้ว แปด เกมหลังเนี่ยพวกเขากินมา หก เสียไป หนึ่ง เจ๊าไป หนึ่ง แล้ว Thunder เอง หก เกมหลังเนี่ยเจ๊งไป ห้า เลยนะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยในช่วงประมาณ สองสาม ปีหลังนะครับนักเก็ตเวลาเป็นรองเกิน สิบ แต้มเนี่ยกินได้ เจ็ด เสียแค่ สอง หนเอง เกมป้องกันพวกเขาถือว่าดีเกินคาดเลยนะครับ สู้กับเชได้อย่างเห็นผลมาก แล้วก็ตอนนี้เป็นม้าแถมเหมือนกันนะครับ คนอเมริกันนั้นอยู่นักเก็ตประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ชอบนักเก็ตแหละครับ บวก สิบจุดห้า เอามาฝากให้กับแฟนบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound nine one one ครับ